สูบแล้วอย่าทิ้ง แช่น้ำไว้ ไล่หนอนชอนใบได้ผลดีมาก ของเหลือทิ้งที่ว่านี้ก็คือบุหรี่นั่นเองค่ะ เริ่มจากให้ทิ้งก้นบุหรี่ลงแช่น้ำ ทิ้งไว้หนึ่งคืน จนน้ำกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เทผงชูรสและน้ำยาล้างจานตามลงไปเล็กน้อย เพื่อกระตุ้นให้พืชผักสดชื่น และเป็นสารจับใบ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำมากรองใส่ขวดสำหรับฉีดพ่นได้เลย โดยให้ผสมน้ำบุหรี่ สาม ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร ในบุหรี่มียาสูบเป็นส่วนผสม ซึ่งสามารถไล่หนอนมดแมลงได้ กรอกเสร็จแล้วให้นำไปใช้ได้เลยค่ะ หนอนชอนใบเข้าทำลาย จะสังเกตได้จากบนใบจะมีเส้นลายขดไปมา เกิดจากหนอนกัดกินชอนไชระหว่างผิวใบ เมื่อเป็นมากเข้า ก็จะทำให้ใบต้นแกรนไม่ติดผล ฉีดพ่นสูตรนี้ทุกๆ สิบห้า วันต่อครั้ง เน้นตามใบ ใต้ใบและยอด ฉีดให้ชุ่มและทั่ว ไม่ว่าใบนั้นจะมีหรือไม่มีหนอนชอนใบ เพื่อป้องกันการระบาดค่ะ นอกจากนี้ก้นบุหรี่ที่เหลือก็สามารถนำไปโรยโคนต้น ไล่ศัตรูพืชทางดินได้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ